เปิดตำนาน กาโลคสติภูตานิ กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมันเอง เรื่องนี้จากอมรลนา สารานุกรมแห่งความตาย ได้เล่าว่า ครอบครัวของฉันเคยเช่าบ้านสองชั้นเก่าๆอยู่ มันเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ ชั้นล่างเป็นปูน ส่วนชั้นบนเป็นไม้ แต่เนื่องจากห้องข้างล่าง มีเพียงพอ ทำให้ทุกคนเลือกที่จะอาศัยอยู่ชั้นล่าง เพราะใกล้ห้องน้ำมากกว่า ทำให้ชั้นสองที่มีบันไดอยู่ภายใต้ตัวบ้านถูกปิดเอาไว้ และใช้เป็นเพียงสถานที่เก็บของที่ไม่ได้ใช้เท่านั้น และคืนหนึ่งพี่สาวของฉันเข้าไปอาบน้ำตามปกติ ในขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับไอเย็นของสายน้ำจากฝักบัว บังเอิญเธอเงยหน้าขึ้นไปแล้วเห็นรอยแตกระหว่างแผ่นพื้นไม้ชั้นสองของบ้าน เธอจ้องมองมันจนกระทั่งเห็นว่ามีชายคนหนึ่งยืนอยู่บนนั้น พร้อมกับส่งรอยยิ้ม เธอวิ่งออกมาจากห้องน้ำโดยสวมแค่เพียงผ้าเช็ดตัว พร้อมกับกรีดร้องและอธิบายให้คนอื่นฟังว่า เห็นผู้ชายคนหนึ่งบนชั้นสองของบ้าน พ่อกับน้าของฉันจึงได้ชวนกันขึ้นไปบนนั้น หลังจากพยายามค้นหาอยู่นาน พวกเขาก็ไม่พบใคร ไม่มีแม้แต่รอยเท้า และบนพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนา เพราะไม่ได้ทำความสะอาดมาอย่างยาวนาน แล้วผู้ชายที่พี่สาวของฉันเห็นเป็นใครกัน